กำลังเดินไปขึ้นรถบัส circulation ของงานนะคะ ต้องเดินแบบ พอเรานั่ง shuttle bus โรงแรมมาลงที่คาวากุจิโกะ station เข้าไปตรงซอยตรงลอสันน่ะ แล้วก็มันจะมีลานจอดรถอยู่ เขาก็จะจอดรออยู่ตรงนั้นนะ ก็วันเนี้ย เช้าเนี้ยเห็นฟูจิซังแล้ว
ああ、このまま僕たちの声が世界の端っこまで消えることなく。
อ้วนสวยอะ คนก็มาถ่ายรูปเต็มเลยนะตรงนี้ นี่ เห็นไหมด้านหลังคือภูเขาฟูจิ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามายืนรอ รถ Mount Fuji 100 Race Venue Circulation Bus ซึ่งตอนนี้นะคะรอบที่เราจะได้ไปตอนนี้ 10:05 ใช่ไหม
10:30
เราก็จะได้ขึ้นที่ 10:30
กี้มาไม่ทันรถออกไปแล้ว
คือคันนั้นเหรอ
เซ็งเลย
เพราะอะไรเนาะเพราะอะไรเนาะ เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ
เขาก็เดินมาแล้วก็ สองคนต่อหนึ่งกลุ่ม
กำลังพาพี่ดิงไปรับบิกนะคะ
เจอกันที่อะไรนะผาลาดอยู่เลยนะ
ว้าวฟูจิ นี่ก็จะเป็นในส่วนของงาน เอ็กซ์โปนะคะ นี่กำลังจะไปซื้อแก้วใช่ไหม แก้วนิ่มลืมเอามานะคะ
春の風頬を撫でる君と自転車走る坂道、揺れる髪先、揺れるハート、
ก็จะเป็นบรรยากาศ
後ろで抱く腕のぬくもり。
นี่รับ
もっと早く君の声にペダルをこぐ。
เดี๋ยวตอนนี้จะไปรับบิบก่อนค่ะ ตรวจอุปกรณ์ ว่าในสนามเขียวๆก็เข้าไปได้ Food and Drink
这次的天气呢，
นี่ไงมี Food and Drink
是渐转晴，然后26号，也就是明天周六，有可能呢有雷阵雨。
Amino Vital ไหมจ๊ะ
気温の方は今日の暖かいですけども、2度から22度の間で推移がするということが予想されてますので、朝晩が冷えます。上着の方の、確認を今一度お願いいたします。
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
As for the temperature, it's warm now, but we expect that the temperature will drop from around 2 to 22 degrees C. So be ready to the cold weather during early morning or late night.
预计的气温呢，大约会在2度到22度之间，因为早晚呢会有可能挺冷，所以呢，请在此先让大家准备。
รอได้
ฮะ
นั่งรอได้เพราะอากาศมันไม่ร้อนเนี่ยมันก็เลยนั่งกลางแดดก็ได้
ได้ ให้เขานั่งรอแถวเนี้ยเหรอ
ใช่เรา
毎日出会える優
นี่นะคะพี่ดิงไปรับบิบกลับมาแล้ว
しさ、声に出したい Thank you and love
กำลั งจะจัด ของ
空気に溶けていく暖かな Sunrise 君がくれた言葉で満たされる Days 心の奥まで広がって Stay 笑顔一つで全てが Change 未来へとメロディーが響く Every day I feel your tenderness.
โอเคตอนนี้จัดของเรียบร้อย
You know my heart, you know the rest.
นอนคนก็นอน
愛の中のmiracle そっと抱きしめguide me home 優しさぬくもり愛してる Tell me again it feels so right.
นอน คนก็นอน เก็บแรงกันอยู่ เท่าไหร่
6,200
1,500เนี่ยค่ะกำลังจะไป หาอะไรรองท้องก่อนนะ เป็น ฟู้ดทรัคแบบนี้เนาะ โอ้อ้วนคิวยาวอ่ะ หรือว่าไงดี ดูคิวดิ นี่คือกำลังจะติดปีบกับ รองเท้า นี่นะคะพี่ดิงไปรถคันนี้แล้ว คิดถึงเหรอ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็กำลังเดินกลับลง ขี้เกียจย้อนไปขึ้นบัสอะแล้วมันต้องรอ คิวนานด้วยอะสายสีแดงอะก็เลยเดินเอา ต้องขอบคุณนี่ฟูจิซัง ก็ต้องขอบคุณพี่ดิงนะคะที่วันแรกพาเดิน ไปโรงแรมทำให้วันนี้เราเดินกลับโรงแรมเป็นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 37นะยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวจะหาร้านกินข้าวด้วยอ่ะ
It up, I'm saying like bing bop boom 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 bop bam, bing bop boom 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 bop bam, bing bop bing.
เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้ว ค่ะตอนนี้เลย ระยะทางอีกประมาณ950 เมตร ที่เราจะเดินกลับโรงแรม บ้านสวยไหม บ้านเขาสวยนะ550 เมตรจะถึงโรงแรม ใช่แล้วทำไมเราไม่ขึ้น shuttle bus โรงแรม พอตอนแรกเราว่าจะหาอะไรกินเราก็เลยไม่สนใจรถบัสโรงแรม ไม่เป็นไร อีกนิดเดียวจะถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนละกัน นี่ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินราเมนฝั่งตรงข้ามนะ ต้องข้ามถนน4เลน แต่ไม่รู้ยังเปิดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ไปกินร้านนี้
ない。
สั่งแล้ว
すごい小銭になっちゃう。日本語伝わる？
いや、
伝わんない。全くないって。
あ、100。
นี่ก็คือ กินอิ่มแล้วนะคะ เวลามาเข้าไปในร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ค่อยกล้าถ่ายอ่ะ ร้านมัน เงียบด้วยอ่ะ เมื่อกี้แล้วก็เหมือน ไม่รู้ว่ามันบรรยากาศเหมือนแบบไม่กล้าถ่าย แล้วก็อาจแบบเพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียวด้วยมั้ง ตอนนี้ก็กำลังเดินไปอยากไปหาร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นโล2โลหมดเลยอะร้านใกล้ๆก็แบบจะปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองไปดูตรง ไอพิพิธภัณฑ์เฮิร์บเมื่อวานอะที่มีร้านไอติมอะไม่รู้มันมีร้านกาแฟด้วยเปล่า ก็ นี่นะคะก็กลับมาห้องแล้วนะ เมื่อกี้แวะรอสันก่อนกลับมา ก็เดี๋ยวจะมา ให้ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง โอเค อันแรก Charcoal Grilled Chicken Spicy นะคะ อันนี้ราคา 268 ประมาณ 70 อันนี้เมลอนปัง 138 เยนก็ ประมาณ40 เอ้ย 430 ก็100 กว่าบาท ใช่ เป็นเหมือนแบบว่า บะหมี่เย็น แล้วก็ อันนี้เป็น กาแฟดริป 10 ซอง 355 ก็ซองละ 35 เยน 35 เยน ประมาณ 10 บาท จริงเหรอ ถูกจัง 10 บาท แล้วก็อันนี้ลองกินวันก่อนสีฟ้าอร่อย ก็เลยลองซื้อสีชมพูกับสี เขียวมา อันนี้จะเป็น White Grape กระปุกละ 112 ก็คือประมาณ40 เอ้ย 30 บาท แล้วก็อันนี้เพื่อสุขภาพเนี้ย อันนี้ก็คือหยิบมั่วๆนะ เป็น Suntory Lemon อะไรนะ เป็นชา ประมาณ 50 บาท ก็ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ มันไม่ใช่ชาแบบชาเขียวอ่ะ มันเป็นชาแบบจีนๆเข้ม แล้วอันนี้ลองซัปโปโรบ้าง ซัปโปโร 308 ก็ประมาณ 90 บาท เอ๊ะ 80 บาท 80 บาท โอเค หมดแล้ว ทั้งหมดประมาณ 500 1,900 เยนนะ ค่ะ กาแฟพร้อม ขนมพร้อม เดี๋ยวจะต้องเขียนไดอารี่นะ เพราะว่า ตั้งแต่เดินทางยังไม่ได้เขียนเลย วันล่าสุดที่เขียนก็คือ วันที่ 21 22 ไปทำงาน จนถึงบ่าย 3ที่กลับมา เอากระเป๋าที่ห้อง แล้วก็ไปสนามบิน 23 ถึงญี่ปุ่น แล้วก็เดินทางมาคาวากุจิโกะ ก็คือสลบไปเลย ออกกินข้าวตอนเย็นก็สลบเลย ส่วน 24 เมื่อวานก็ออกไปเที่ยวทั้งวันเนาะ ก็ 25 คือวันนี้ก็ไปส่งพี่ลิงไปวิ่ง แล้วก็ตอนแรกอ่ะ ก็พกไดอารี่กับปากกาออกไปแหละ ว่าจะไปหาคาเฟ่นั่งเขียน แต่ว่า พอลอง search แล้วอ่ะ ส่วนใหญ่มันใกล้ปิดแล้วอ่ะ ตอนนั้นบ่าย 3ใช่ไหม แล้วก็ มันไม่ได้มีเยอะเหมือนเมืองไทยอ่ะ ที่แบบเดินไปตรงไหนก็มีแต่คาเฟ่อะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะโอเค กลับห้องดีกว่า เริ่มหมดแรง เริ่ม หมด social coin ของชาว introvert แล้วด้วย ก็กลับห้องมาเขียนที่ห้องก็ได้ นี่ค่ะ มื้อเย็น กินบะหมี่เย็นที่ซื้อมาจากลอสัน Open โอเค ก็คือเขียนไดอารี่นะ ตั้งแต่บ่าย 3ถึง6โมงเย็น เขาบอกว่าให้ยกอันนี้ออกมา เสร็จปุ๊บ ให้เทน้ำซุปลงไปบนนี้ ก็ เราว่าเราจะไม่ผสมพวกนี้ลงไป นี่คืออะไรอะไม่รู้แต่เรามีพริก ทอดกรอบพกมา ชุบ ชิมก่อน โอเค อร่อยครับ ตอนนี้นะครับ ข้างนอกฟ้าก็มืดแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:16 ใช่ไหม อุณหภูมิ นี่ 15 อีกแล้ว พอตอนเย็นมันจะเริ่มหนาวอ่ะ ตอนนี้พี่ดิงก็ออกวิ่งไปชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ เป็นกำลังใจให้พี่ดิงเขา
Stay with me. 真夜中のドアを叩き。